ชวนหน่อยนะคะ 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 ชวนหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยาบุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยายังสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงชอบกินไข่เต่าส่วงแมงจังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเจ๊กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งโอ้โดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้วีนมาแม่
ใส่สะบงแต่พลแสลง
คุยอะไรยมตะวันสกัดสะเพาตะวันสกัดสะเพายายากูไม่ใช่ชัวในกะเพรากูไม่ใช่ชัวในกะเพรายายากูไม่ใช่ชัวในกะเพรากูไม่ใช่ชัวในกะเพรายายา กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
คอเคล็ดก่อน คอเคล็ด คอเคล็ดพ่อมันสิ คอเคล็ด
กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว